สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนของวันอังคารที่ 17 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้ก็มาโซนหลังบ้านนะครับ เนื่องจากบรรยากาศ เงียบสงบดี เห็นพยากรณ์อากาศบอกว่า ฝนจะทิ้งช่วงห่างนะครับ ใบไม้เหลืองๆที่ร่วง ดอกก็จะเริ่มโผล่ ดอกก็เริ่มโผล่มานะฮะ ก็ต้องเริ่ม บางครั้งต้นไม้แห้งก็ต้อง เริ่มให้น้ำกันบ้าง ทีนี้ ก็จะเป็นวัฏจักร ถ้าไม่มีฝนเลยนี่ ดอกมาแน่นอน แต่ดอกออกไปสักพักหนึ่งฝนก็จะมา ถ้าห่างประมาณถ้าฝนทิ้งช่วงประมาณ1เดือนนี้ได้ชมดอกแน่นอนนะครับช่วงนี้ ด้านหน้าผมเป็น เพชรพินทองนะครับ บนตอยักษ์ที่ทำไว้ ทำเสร็จแบบนี้ก็ยังไม่สวยนะครับ ต้องรอจัดกันต่อไป ไม้ยักษ์อื่นๆพวกนั้นผมก็จะไล่เสียบแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็ กิ่งพันธุ์ที่สำคัญคือกิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์นะฮะ มันก็ รอจากต้นอื่น จะมาเอาอ่อนๆแบบนี้ไป เสียบกาวร้อนก็ติดยากหน่อยนะฮะ แต่ว่าอ่อนๆแบบเนี้ย ถ้าตัดแล้วไปเสียบตัว V นะครับ ไปเสียบตัว V กับตอที่อยู่ในถุงน้อยๆนะอันนั้นติดง่ายนะแบบนี้ เอาไว้ในร่มหน่อย ฟิล์ม พันไว้นะฮะ พันไว้ก็จะติด แบบนี้ก็ได้นะครับ เมื่อก่อนผม มีน้อยๆ ผมก็ใช้แบบนี้แหละอ่อนๆอ่อนๆ ไปเสียบนะ บากข้างเดียวก็ได้นะ เฉือนปุ๊บข้างนี้แล้วไป ต่อพันต่ออีกข้างหนึ่งแบบนั้นก็ได้นะ แต่มันจะ ไปอีกแบบหนึ่งแบบนั้นแผลก็จะไม่ค่อยอ้านะต้องใช้ฝีมือหน่อยนะครับ เอาวันนี้มี ไม้มาแบ่งนะครับ โซนทางนี้ก็ยังไม่ค่อยได้สวย ไม่ค่อยสวย เพราะว่าไม่ค่อยได้จัด หลังๆนานๆไปก็จะไม่ค่อยได้จัดไม้แล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับ หลังบ้านมีอะไรบ้าง อันนี้โคนคู่ เดี๋ยวผมจะเสียบนะฮะ จะเสียบอะไรเดี๋ยวรอดูก่อน ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ปล่อยไว้แห้งๆโทรมๆไปหน่อยหลังบ้าน อันนี้ก็กระบะชำทรายผมก็ถอนแล้วค่อยมาปรุงใหม่ ให้มะม่วง ที่มันร่วงเนี่ย หมดก่อน ปรุงดินทรายใหม่ค่อยชำใหม่นะ เสียบไว้ตรงนี้ก็ติดหมดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สวย ประมาณนี้นะฮะ ไม้อาจจะดูหลองแหลงหน่อย ไม้ไม่ได้บำรุงแต่ถ้าจะบำรุงก็แป๊บเดียวแต่บำรุงให้โตแล้ว มันก็ไม่รู้จะเอาไปวางไว้ที่ไหนนะ <laughs> วันนี้มีโซน โซโคนะครับเป็น บ้านนาพลายแก้ว บ้านนาพลายแก้วต้นนี้เอา ดูนี่นะครับ ดูชั้นกิ่งเวียงออกไปแบบนี้นะ นี่ กิ่งมารอบทุกด้านนะครับอันนี้เมน ฟืบไปแบบนี้นะครับให้ดูไว้ดูไว้ นี่ กิ่งนะ1 2 3 4กับเมนเป็น5นี่นะครับมันจะไปแบบนี้ ทรงมีหน้าท้องอ้วนลีลา นี่นะฮะ ตัวนี้เปิดเอานี่ขวดใหญ่ๆเนี่ย เปิดราคาเอาไว้ที่760 บาทนะครับกับบ้านนาพลายแก้ว เนี่ยเมนไปมันก็เข้าลวดเหวี่ยงออกไปได้แบบนี้นะครับ ดึงแบบนี้ วิธีการทำนะ เอาต่อไปเป็นพลอยนะฮะ พลอยดอกชมพูสวยๆ นี่นะครับ พลอยต้นนี้580 บาทนะครับ ใหญ่ๆเลย เอาให้ดูรอบๆกันหน่อย นี่นะฮะด้านนี้ ค่อยทดกิ่งเอานะ เป็นพลอยลูกผสมอาราบิคัมแต่ว่าโครงสร้างพลอยปลายกิ่งดำขาวดอกโทนชมพูอมขาวนะ นี่นะฮะ580นะครับก็ สมราคา <laughs> ด้านข้างประมาณนี้นะฮะ ต่อไปก็บ้านนาพลายแก้วยังอยู่บ้านนาพลายแก้วอยู่ ต้นนี้680นะครับโอ้ รากดีรากสวยแล้วก็ กิ่งเมนชัดนะครับปุ๊บแบบนี้ ดูกิ่งรอบด้านเลยนะฮะ ที่สำคัญ เกสรแลบนะฮะแต่ว่าดอก ออกโทนสีชมพูนะครับสีชมพูออกแนวบานเย็น ไม่ได้ซีดขาวนะครับประมาณนี้ ต้นนี้680 บาทนะครับต้นนี้สวยอยู่นะ สวยเลยนะโครงสร้างเมนชัดให้ดูไม้โซโคให้ดูเมนนะเมน ต่อไปก็เพชรบ้านนา เพชรบ้านนาเลยอันนี้นะครับ กิ่งเมนชัดเป๊ะ นี่นะฮะ นี่ ต้นนี้650นะครับ สไตล์เพชรบ้านนาก็จะแบบนี้ มีลาย ลายเหมือน มะเขือนะฮะ นี่นะครับ เพชรบ้านนาต้นนี้650กระถาง15นิ้ว17นิ้วนะฮะนั่น ต่อไปต้นสุดท้ายของค่ำคืนนี้ก็จะเป็น บางคล้าดอกดกโอ้เมื่อก่อนขาย แรงนะฮะ 1,300 เนี่ย <laughs> แต่วันนี้นะครับ ก่อนที่จะถอนไปทำราก วันนี้เปิดไว้ที่880 บาทนะครับสำหรับ บางคล้าดอกดก เดี๋ยวเทียบขวดให้ดูก็ได้ขออภัยนะครับ ปุ๊บนี่เอา เทียบขวดน้ำกันเลยนะฮะ อ้าวนะฮะช่อดอกยังมาไม่เต็มนะฮะ จะอยู่ประมาณนี้ กำลังมานะครับแต่ว่าเวลาออกมาเต็มเต็ม เอาประมาณนั้นนะครับ โซนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร ยังไม่ค่อยมีอะไร อันนี้อย่างก็เลยเพชรภูเวียง ตอนที่ไม่สวยก็ไม่สวยแบบนี้ <laughs> แต่ว่า ก็เป็นอันรู้อยู่นะครับว่าเขาเป็นอย่างไร ป้าต้นนี้มาดอกดีแท้ นี่นะครับ เอาไว้นี่แหละ ขายบ่ออก <laughs> อ่ะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ยังมีนู่นโซนด้านหลังแต่ว่า มันยังไม่มีไฟ ไฟยังไม่ต่อไปก็จะ พา รีวิวพาเดินดูไม่ได้นะฮะ ว่าจะไม่ทำคลิปนะแต่ว่าเดินไปเดินมาก็ เอาสักหน่อย โซนทางนี้นะฮะ ก็ทำจนจะเสร็จแล้วล่ะ ก็จะเหลือด้านหลัง เห็นไหม ปูอิฐนะครับแต่ละท่านก็สามารถ นำไอเดียไปปรับใช้ได้กับโซนนิ่งกับพื้นที่ของท่านนะ เมื่อก่อนโซนนี้ถ้าดูคลิปผมที่ย้อนมาจะไม่มีอิฐนะครับผมปูอิฐแล้วก็ ต่อก๊อกน้ำอันนี้ไว้ล้างมืออันนี้ก็จะเป็นสายยาง อันนี้ใต้ต้นมะขามผมก็เริ่มเรียบร้อยแล้ว ราชินีต้นนี้ยังอยู่นะครับ950ใช่ไหม ปาด ดูดอกกำลังมานะเต็มที่เลย โอ้ยคุณนะฮะ ดูรากนะครับ มันว่า960 <laughs> ต้นใหญ่นะฮะต้นใหญ่ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะจัดให้ดูนะครับถ้าไม่ไปเดี๋ยวจะจัดรากให้ดูนั่งจัดที่นี่แหละ นี่นะครับ เอา ดูมืดๆแบบนี้แหละ <laughs> อันนั้นเป็นโซน อย่างก็ล่ะ ล้างไม้นะครับล้างไม้ แล้วก็โซนตอไม้เสียบผม โอ้ เอาละนะฮะ พาชมไม้มืดๆส่วนเพชรบ้านนาไซส์ใหญ่ผมก็จะอัญเชิญ มาลงไว้ที่นี่นะครับเดี๋ยวจัดให้ดูแล้ว คอยติดตามกันดูเรื่อยๆนะฮะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขออนุญาต จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ